ปฏิบัติเรียกอาวุธนะนะ โอเคปฏิบัติถืออาวุธถือแล้วครับผมก็ถือแล้วครับโอเค ไปพักได้ อ้ายเข้าเต็นท์นอนดีกว่าโอเคเข้าเต็นท์แล้วทีนี้ หลับฝันดีนะครับ อ้ายนอนดีกว่า หลับสบายแล้วทีนี้โอเค นอนละ อ้ายตื่นเช้าละวันนี้ไปวัดท่าไม้ดีกว่าโอเคชวนเพื่อนแล้วทีนี้ เราต้องเตรียมของก่อนโอ้มีเยอะเลยเตรียมเลยแล้วกัน พี่ขอไปด้วยดิ ไม่เป็นปัญหาเทาขึ้นมาเลย โอเคไปรับคนก่อนไหม เออต้องไปรับคนแหละมั้งไอ้เทา โอเคขึ้นรถกันไป โอ้ยฟิลเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนอาจจะอยู่ข้างถนนเพราะเขารอรถเราอยู่โอเคไปรับเขากัน โอเคไปก็ไปไปก็ไปเถอะ
โอ้แกมาช้าฉันร้อนหมดแล้ว
อย่าไปด่าเขาเถอะร้อนก็ร้อนร้อนก็ร้อนเถอะโอ้น่าเบื่อหลับดีกว่า อันนี้มาริโออย่าเพิ่งหลับดิ โอ้โหโคตรหนาวเลยลดแอร์ลงได้ไหม ไอ้ส้มใจเย็นร้อนก็ร้อนเย็นก็เย็นทำไมวะ เฮ้ยดูนั่นดิวัดโคตรใหญ่เลยว่ะ อ่ะฮะคุณฟิล ถ่ายรูปไว้เร็วเก็บไว้ลง YouTube ลง YouTube บ้าเลยเนี่ยลง Facebook โอเคไอ้เหลืองคุณฟิลตื่นตื่นตื่นศัตรูมาแล้วผมในตอนนี้
อืมผู้กอง
ไหนดูข้างนอกดิเฮ้ยศัตรูมา เอาเลยเอาเลยยิงเข้าไป
ไอ้เขานี่
ยิงเข้าเลย
ฉันยิงอยู่
พวกเราเนี่ยแพ้ง่ายๆหรอกยิงมันเข้าไป นี่ไอ้ขาวเออน่ากลัวจัง เดี๋ยวต้องออกไปสู้แล้ว มาเลยเอาออกมาก็ออกมาดิ ไอ้โง่เอ้ย ตอนนี้แกตายมึงตายซะเถอะเข้ามาดิครับ เออตายหมดละไปเดินทางต่อกันดีกว่า อืมนั่นหุ่นยนต์ยักษ์ใช่ไหม ใช่แน่นอนเลยหุ่นยนต์ยักษ์แน่นอนแต่ต้องกำจัดไอ้ตัวเล็กไปก่อน แกตายซะเถอะ ฮะว่ายังไงนะ โอเคตายหมดละไปกันดีกว่า มาซะเถอะยิงแม่งเลย เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง มาสักทีไปเข้าร้านสะดวกซื้อกันเผื่อจะมีคนรอดชีวิตก็ได้นะ เอ้ยนายเป็นใครอ่ะคุณฟิวเอง มาทำอะไรที่นี่น่ะ เออมาหาของกินเฉยเผื่อจะมีอาหารก็ได้ฉันหิว นายชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อหัวกระแป๋งน่ะอ๋อรู้แล้วว่านายชื่อหัวกระแป๋งใช่ไหม นายมาจากฐานทัพอะไร ฉันมาจากฐานทัพที่พวกนายอยู่นี่ไง แล้วทำไมหนีมาที่นี่น่ะสงครามเลิกขึ้นแล้วก็เลยหนีมาที่นี่ไงล่ะ
ก็สง
โอเค นั้นไปกับพวกเราก็ได้นะกลับฐานทัพเราดีกว่าปะโอเคไปก็ได้นะ ผู้กองครับตามหาคนเจอแล้วครับ นายเป็นใคร ไอคนนี้ชื่อหัวกระแปงครับไอหัวกระแปงมึงไปไหนมาวะเนี่ยผมกลัวศัตรูมากเลยครับผมก็เลยไปหลบร้านสะดวกซื้อนะครับวันหลังก็อยู่กับผู้กองก็ได้มึงไม่ต้องหนีไปไหนอีกนะผมไม่หนีอีกแล้วครับ เฮ้ย
โอ้ยแล้วจะหนียังไงเนี่ยทีนี้ศัตรูสองตัวเต็มหมดเลย
นี่กำจัดเลยไหม กำจัดไปเลยไอ้สปีดแท็บผมมาช่วยไอ้ขาวแล้วใครวะเนี่ย
นั่นใครวะ ใครวะ
ขาวนี่แกไม่รอดแน่มึงตายอ้าวชิบหายแล้วทีนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะไอ้ขาวตอนนี้ฉันมาช่วยแล้วปลอดภัยแล้วนะ
โอเค
ไปเดินทางกลับค่ายดีกว่าปะ
โอเค ฉันไปด้วยนะ
ปะกลับค่ายดีกว่าปะ ก่อนที่ศัตรูจะมาโจมตีเรา ไอ้ท้าเขาไอ้ขาวรีบขึ้นรถเร็ว
โอเค ฉันขึ้นรถไปก่อนนะไอ้เทา
โอเคเดี๋ยวฉันตามไป โอเคขึ้นรถมาหมดแล้วไปกัน โอเค เตรียมของให้เรียบร้อย พร้อมที่จะออกเดินทางเข้าป่าแล้ว อย่าลืมเตรียมพวกเสื้อผ้าไว้ด้วย และก็พวกเต็นท์ด้วยนะ โอเค โอเค พร้อมกันแล้ว ออกเดินทางได้เลย ไปกัน โอ้โห อัดซ้อนกันในนี้ในทีเดียวเลยเหรอเนี่ยฉันว่าเพลงมันดังไปนะ ลดเสียงเพลงหน่อยได้ไหม นายไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เฮ้ยเพลงโคตรมันเลยว่ะ
ทำให้นายสบายใจก็ได้นะ ดักยิงแม่งเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค ยิงมัน ไอชิบหายเอ้ย ศัตรูจะตามมาเหรอเนี่ย ได้ เจอทำให้ตายกู คราวนี้แหละ มึงได้ลดความแน่ๆเลยมึง คราวนี้หักพวงมาลัยซา
And his name is John C.
เฮ้ยกำจัดพวกนั้นเลยละ ไป ได้เวลาเข้าป่าแล้ว โอเคถึงป่าแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะหาจอดรถได้อ่ะ อีกแป๊บหนึ่ง โอเค
เอ้ย เพลงหายไปไหนวะเนี่ย
เขาปิดเพลงไปแล้ว โอเค เดินตามมาได้เลย เวลากางเต็นท์แล้วทีนี้ ไป เดินตามกูมา โอเค โอเค
โอเค
กางเต็นท์นอนด้วย กางเต็นท์เสร็จแล้ว วางเอาเฮาเสร็จแล้ว ก็นอนซะโอเคครับ โอเค ผมนอนก็ได้ครับ